ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง ตอนนี้ครบไปแล้ว 3 ช่วงนี้เขาให้ตัดออกหนึ่งต้องหยุดความสัมพันธ์ เพราะว่าความรักมันเกิดขึ้นได้กับระหว่างคนสองคน อ้าว ขอเชิญเลยนะครับทีมแรก ทีมคุณนุ้ย คุณโอ คุณวา และคุณปอนครับ
โอ้ย ทีมคุณมุโกะดีกว่า คุณตู่ คุณดอมินิก และคุณการค่ะ
ทีมพี่พศครับ คุณป๊อป คุณกัปตัน และคุณยูชิน
สุดท้ายค่ะ ทีมพี่หม่ำขอเชิญคุณโบ คุณแซคและคุณเบิ้ลค่ะ
หนุ่มๆครับ The Choice ครับ เราจะให้เวลาพวกคุณสนทนากันอย่างรวดเร็วมีเวลาให้ 15 วินาที The Choice ถามคุณได้คุณก็ตอบคุณเองก็ถามเขาได้เหมือนกัน ดูซิว่ามันไปกันได้ไหม พอครบ 3 คนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะถูกหยุดความสัมพันธ์ไปในช่วงนี้ ขอให้โชคดีอ้าว เริ่มครับ
ถามแล้วยังถามยัง คุณมีกี่นิ้วฮะ
9ครับ เอา10
เอา10 นิ้ว ยาวไหมฮะ
ก็พอมานะครับ
หมายถึงว่าขายาวไหม
ขายาวมากครับ
วายตายละนี่คุณเล่นฟิตเนสทุกวันหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วคุณจะสอนฟิตเนสให้บุโกะได้ไหมคะ
สอนให้ถึงที่เลยครับ
วายตายแล้ว มีอาหารเสริมให้กินไหมคะ
มีให้ทุกวันครับ กล้วยหอมแท่งใหญ่ๆครับ
ว้ายตายแล้วดีจังเลย
ให้พลังงานสูง
กล้วยหอมไหมเหรอ
ใช่ครับ
เอาทั้งหมดเร็วเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่พศ
อ่ะป๊อปเธอกินอะไรเป็นอาหาร
ทุกวันนี้ถ้าไม่กินอะไรเลยครับเรียกง่ายๆว่าไม่มีจะครับ
เธอหากินกลางวันหรือกลางคืน
ทั้งสองเลยครับกลางวันก็ได้กลางคืนก็ดีครับ
เธอเรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนรามคำแหงครับผม พี่ป๊อปเป็นคนชอบกอดไหมครับ
ฮะ
ชอบกอดไหมครับ
ชอบ
พี่หม่ำรู้ตัวไหมครับ
คุณเคยไหมคะ
เคยอะไรครับ
อย่างว่าละ
พี่หม่ำรู้ตัวไหมครับพี่หม่ำผิด
ผิดเรื่อง
ที่เราเจอกันช้าไป
โบคะโบชอบทานอะไรโบชอบ
ส้มตำครับ
ชอบส้มตำเหมือนกัน
ครับผม
โบทานปลาร้าไหมฮะ
เดี๋ยวทำให้กินครับ
ทำให้กินด้วยอ่ะ
ครับพี่นุ้ยเคยเล่นกีฬา extreme ไหมครับ
เลยเหรอถามได้เลยเหรออุ้ยตายแล้วเคยเล่นกีฬา extreme เลยวะ
เคยไหม
เคยแต่กีฬาในร่มฮะ
กีฬาในร่มก็ได้ชอบแบบไหนครับ
ปกติไปเล่นเซิร์ฟที่ไหนล่ะฮะ
เล่นแถวไหนก็ได้ครับพี่นุ้ยไปด้วย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาว
พี่ว่าพี่สวยไหมคะ
พี่ว่าพี่สวย
หนูว่าพี่สวยกว่าทุกคนที่นี่หมดเลย
หนูเป็นลูกครึ่งจริงหรือเปล่า
หนูเป็นไม่ครึ่ง
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
แล้วทำไมชื่อโดมินิกอะ
พระตั้งให้
พระวัดไหนพระวัดไหน
วัดสุทัศน์ค่ะ
อันนี้เรียนเป็นกัปตันหรือเปล่าครับ
ครับเรียนนักเป็นว่าที่นักบินนะตอนนี้กำลัง
เรียนที่ไหนอ่ะ
ผมกำลังจะไปเรียนอยู่ที่เมืองนอกผม
เหรอก็ไม่ได้มีขับมีรถขับยัง
มีนะครับ
อยากจะบินแล้วจะบินเมื่อไหร่นะครับ
ก็คงอีกสักประมาณ2 ปี
ฮัลโหลแฮกน้ำหนักเท่าไหร่
60ครับผม
ดีไหมดีไหมดีไหม
ก็อวบๆครับผม
แล้วแบบคล่องไหมหรือว่า
ก็ LD ครับผม
เลิศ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 แล้วนอกจาก LD แล้วก็ดีไหม
อ๋อก็ดีครับผม
โอ้ยตายแล้ว
พี่นุ้ยครับ
จ๋า
พี่นุ้ยชอบกินไอศครีมไหมครับ
ชอบกินฮะ
พี่ชอบแบบแท่งหรือแบบถ้วย
เลยฮะ
แล้วพี่ชอบหรือชอบครับ
พี่สุดแท่งเลยฮะบอกเลยจะเอาเดือนละเท่าไหร่บอกพี่มา เอาหมดเวลาเหรอ
พี่ประโกะชอบท่าง่ายท่ายากครับ
พี่ชอบท่ายากๆมีท่ายากๆให้พี่ไหมคะ
มีเป็นคอลเลกชันที่พี่เลือกเลยครับ
หรอ
พี่เคยดูหนังเรื่อง 15 of Game ไหมครับ
พี่ร้องเพลงเป็น
ไม่ใช่เพลงครับ
ร้องอะไรอ่ะ
มันคือหนังที่เพิ่งออกโรงไม่นาน
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ผมไม่ได้ชั่งนานมากแล้ว ผมกลัวตาชั่งพังครับ
เหรอ
พี่พชร์ชอบไปเที่ยวไหนครับ
ชอบไปเที่ยวเรื่อยๆชอบนอนไม่ชอบเที่ยว
พี่มัมเคยรักคนใต้ไหมครับ
เคยแล้ว
รักเรามารักกันไหม
เอาตาเอาตา
เอาตาเอาตา
ตา
ครับผม
ตา
ตาตา
ตาตา
เฮ้ยไม่พูดอะไร
เอาละโอเค
โอเคนะ
เจ้า
โอ้ยไม่ถูกเลยอ่ะ
ก็เสียงปรบมือให้กับหนุ่มๆแล้วก็ The Choice ด้วย
บางที
15 วินาทีมันน้อยเนาะแต่มันก็น่าจะมากพอที่จะรู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปช่วงนี้ต้องหยุดความสัมพันธ์หนึ่งคนอ่ะขอเชิญทีมนุ้ยก่อนเลยครับคุณโอคุณวาและคุณปอนครับ
โอ้ย
ดีดีดีมันต้องหายไปดีหนึ่ง
ตัดอกตัดใจยากมากเลยฮะ
แต่คุณต้องตัดแล้ว
ก็กลับบ้านไปสิฮะ
คนไหนครับคุณนุ้ยที่คุณจะหยุดความสัมพันธ์ด้วยครับ
พรุ่งนี้นุ้ยมาให้คำตอบได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้
วันนี้
นุ้ยตัดใจจาก นุ้ยตัดใจจากปอนก่อนแล้วกันนะ
จากปอนเอาสองหนุ่มลงก่อนครับ
คุณวาเชิญคุณปอนยังอยู่ก่อนค่ะ
ทำไม
นุ้ยชอบหนุ่มเหนือนะแต่นุ้ยพูดตรงๆเลยว่านุ้ยแบบไม่ค่อยแบบปลื้มกับซิกแพคเท่าไหร่อะเฉยๆอะ
อ๋อไม่ชอบคนมีซิกแพค
ชอบพอดีพอดี
ฮะ
คุณปอนคุณว่าไงอะ
มีพุงได้ครับ
เขาบอกแล้วเขาก็มีให้ได้แต่ไม่เรียกเขา
แต่พี่นุ้ยก็พลาดสิ่งที่ดีที่สุดและมันที่สุดไปแล้วครับ
เชิญค่ะขอบคุณค่ะ
มาอยู่ทีมฉันสิ
หนุ่มเหนือคนนี้เป็นคนที่ซิกแพคแน่นมากนะคะที่สำคัญการร่ายรำของเขานั้นมันดูช่างเพลินตาเหลือเกินทำไมถึงเลือกพี่นุ้ยคะ
เพราะพี่นุ้ยเป็นคนตลกอารมณ์ดีครับ น่ารักครับ
ชอบคนแบบสดใส
ใช่
เนาะเอาฝากอะไรถึงพี่เขาหน่อยค่ะ
พี่นุ้ยบอกว่าพี่นุ้ยชอบกินไอติมแท่ง พี่นุ้ยพลาดแล้วครับเพราะว่าไอติมแท่งนี้หวานมันมากพี่
ทีมคุณบุ๊คโกะค่ะขอเชิญคุณตู่คุณดอมินิกและคุณการค่ะ
เอาละครับคุณโกะ
เอางี้นะถ้าหนูเลือกโดมินิกไว้คนสุดท้ายหนูจะได้ใจทั้งประเทศเลยหนูเก็บไว้เถอะค่ะหนูเก็บไว้
พี่มาอยู่กับหนูไหมคะ เอาตรงๆนะแต่มันในใจเราอะตัดสินใจยากไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้ง3คนดีหมดเลย
คุณบุ๊คโกะคะถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ
มันค่อนข้างเลือกยากอะ
คุณบุ๊คโกะคะต้องเลือกตอนนี้ค่ะ
ขอโทษนะคะ แม่ขอโทษนะโดมินิกลูก
โดมินิกค่ะ
โดมินิกสองหนุ่มลงก่อน
เชิญค่ะคุณการเชิญ
ลูกสาว
ค่ะหนูอยากจะฝากคำ ประโยคสักหนึ่งอย่าง
ได้เลย
จะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่
จะ
ชายจริงหญิงแท้ก็ไม่สน
ว่ามา
จะทำสิ่งใดต้องรู้ตนคุณค่าคนวัดที่ใจใช่กายเอ่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โดมินิกอุ้ยต้องคับเหรอไม่ต้องคับแล้วมั้งตัวเนี้ย
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ยังไงบนเวทีเธอลนเหรอเลย
คือหนูอะลนมากลนแบบบงเกือบพังหมดเลยบงเลยอ่ะลืมเลยค่ะพังหมดเลยค่ะ
อ่ะฝากถึงพี่ปุ๊กโกะหน่อยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าลูกสาวคนนี้สามารถสลับรักกับคุณแม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณแม่เปลี่ยนใจก็โทรหาหนูได้เบอร์มีอยู่
ต่อไปทีมพี่พศครับขอเชิญคุณป๊อปคุณกัปตันคุณยูชิน
กลัวเหลือเกินกลัวพี่พศจะตัดสินใจนาน กลัวตรงนี้น่ะเพราะว่าพี่พศคนลำบากใจที่จะต้องเลือก
พี่ลองเลือกคนกลางออกสิคะ
พี่พศครับคนไหนครับที่คุณจะหยุดความสัมพันธ์ด้วย
ใครดี
เลือกน้องยูซิน
ยูชินออกนะครับสองหนุ่มลงก่อน
คุณกัปตันเชิญค่ะยูชินอยู่ก่อนค่ะ
ยูชินคุณว่าไง
ถ้าเราไปด้วยกันเราก็จะออกกำลังกายและลดน้ำหนักไปด้วยกันนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
สาบานจ้ะ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ค่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนแต่เราต้องเลือกนะจริงๆว่าเราจะเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หรือจะเป็นกังฟูแพนด้าเราเลือกหรือยัง
เป็นเจ้าพ่อสิครับ
เป็นเจ้าพ่อแหมเจ้าพ่อแว่นตึ๊บมาเลยอ่ะถอดแว่นก่อนเจ้าพ่อ
ว้ายถอดไม่ได้ครับผม
ถอดถึงพี่พศเลยค่ะ
ครับถึงน้ำหนักผมจะเกินตาชั่งนะครับ แต่ว่าความรักที่ผมมีให้พี่พศอ่ะก็เกินหัวใจเหมือนกันครับ
สุดท้ายค่ะทีมพี่หม่ำขอเชิญคุณโบคุณแจ็คและคุณเบิ้ลค่ะเชิญค่ะ
แม่
ขอเชิญคุณ
เลือกแต่ไม่ตัดสินใจเลยเหรอ
โอ้โหจะตัดสินใจยากมากแฮกกลับบ้านไปก่อนนะ
ใครอ่ะ
เอาแซกกลับบ้านไปก่อนเอาสองหนุ่มลงก่อน
คุณโบคุณเบิ้ลเชิญค่ะ
มาเตอร์นะแซก
ไหนบอกเมื่อกี้บอกชอบหูกระต่ายชอบแต่หูกระต่าย
ใช่พี่ชอบเอามาใส่เล่นเท่านั้นเอง
โอ้โหมีอะไรจะบอกเขาไหม
มันต้องเลือกเนาะ
ถึงร่างกายผมจะไม่มีซิกแพคแต่แรงกระแทกผม200แรงม้านะครับ
เชิญครับ
แซกพี่ขอโทษ
เลยลูกอยู่ต่อเลย
แซกแทนโบได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
แรงกระแทกมาบอกทีหลังโอ้โห
หนุ่มพริตตี้บอยค่ะใส่หูกระต่ายมาเลยแหมดูเพลย์บอยมากๆเลยนะเราอ่ะเป็นพริตตี้บอยคุณต้องเต้นแบบ sexy ด้วยหัวแน่ๆเลยอ่ะ
เปล่าผมสายย่อ
ขอดูหน่อยนะขอดูสเต็ปยืดคอ โอเคฝากถึงพี่มัมหน่อยดีกว่าเขาไม่ยอมเลือกคุณ
ถึงผมจะไม่มีซิกแพคนะครับ แต่ท่วงท่าของผมฮะไม่แพ้ซิกแพคแน่นอนครับผม
แต่ช่วงสุดท้ายช่วงต่อไปเนี่ยมันอยู่ที่คุณและพวกคุณนี่ได้ตั้งคำถามมาไว้แล้วเพราะฉะนั้นก็ดูที่คำตอบแล้วกันบางทีเราเล็งคุณหนึ่งไว้แต่บางคนอาจจะมาตอบดีกว่าจะทำให้คุณต้องเลือกไปเดทกับเขาในวันนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันในช่วง เดทในฝันสักครู่เดียวครับ